ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามากินชาบู ร้านดังที่สุดในอำนาจเจริญนะคะ ครบเครื่องเรื่องชาบูค่ะ ร้านอยู่ตรงบขส.อำนาจเจริญนะคะ นี่คือหน้าตาเนื้อต่างๆ แล้วก็อาหารสดของเขานะคะ ของทางร้านค่ะ บอกเลยว่าสดสะอาดมาก จะบอกว่าอร่อยมาก นี่คือซูชิแล้วก็หอยช็อตต่างๆนะคะ แล้วก็นี่คือบาร์ผักของเขานะคะคุณผู้ชม มากมาย นี่คือแตงโมนะคะ ล้างปาก แล้วก็นี่ยำ แล้วก็ข้าวผัดนะคะ ส่วนน้ำจิ้มก็ตามนี้เลยจ้า เยอะแยะนะคะ อ่านให้ทันนะคะ ดิฉันไปเร็วเพราะดิฉันหิวค่ะ อ่ะ เอามาพอเป็นน้ำจิ้ม พอเป็นกระใสก่อน ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะทุกคน
อันนี้คือน้ำจิ้ม เอ้ย อะไรนะ น้ำซุปน้ำใสนะคะ ส่วนนี้คือต้มยำจ้า นี่คือหน้าตาที่เขาเอามานะจ๊ะ ออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟต่างๆ คือดี อันนี้คือยำ เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนนะคะ ทางร้านมียำให้ด้วยนะจ๊ะ รสชาติดี รสชาติดีมาก อันนี้คือริบอาย ว้าย ควัน เอามาลองจิ้ม อันนี้คือน้ำจิ้มครบเครื่องนะคะ เขาบอกว่าน้ำจิ้มตัวนี้อร่อย เดี๋ยวเรามาลองกันจ้า เดี๋ยวเรามาลองหอยช็อต หอยช็อตจ้า หอยช็อตนะคะ เอาน้ำจิ้มของอัน น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่เพิ่มไป เดี๋ยวเรามาลองกันจ้า สลัดโรลจ้า เดี๋ยวเราจะมาลองกินกับน้ำจิ้มสามรสดูนะคะ เขาบอกว่าสามรสก็เลิศ เป่าก่อน แก มาต่อด้วยของหวานล้างปากจ้า ของหวานก็สิเป็นแบบวุ้นนะคะ เป็นวุ้นมะพร้าว แล้วก็น้ำแดงนมสดอะไรเงี้ยทั่วไปเลยเนาะ ของหวานจ้า